อยากฝากชิบะอินุและได้ดอกเบี้ยเยอะๆ ผมแนะนำกระดาน โอ เค เอ็กซ์
ของจริงต่อจากนี้ผมกำลังรออยู่เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า หนึ่งเรื่องเล่าหนึ่งความมั่งคั่ง ก็จะเป็นจุดที่คุณสามารถรับมือกับเหตุการณ์ในอนาคตได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นสมมุติฐาน ฟังหูไว้หู โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็มี ของรางวัลนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อ นะครับของช่อง นะ ก็เป็นเหรียญ Dogecoin นะครับ อ่า เป็นเสื้อกีฬานะครับ ก็กันเหงื่อได้ใช้ได้แล้วก็คงทนด้วยนะครับ ถ้าเกิดเป็นเสื้อธรรมดาเนี่ย คุณใช้สักสามปีอะสีดำอย่างเงี้ย มันซีดแล้วนะ แต่ตัวนี้ผมเคยใช้แล้วนะครับ ผ่านมา สามสี่ ปีไม่ซีดเลยนะ ยังอยู่แล้วก็ทนด้วยนะครับ ซับเหงื่อได้ดีด้วย นะครับ คือถ้า ผมอะเป็นคนเล่นกีฬาเหงื่อท่วมเยอะนะครับ พอเวลาเล่นอะโอ้เสื้อเนี่ยเหม็นแบบเหม็นเน่าเลยนะครับ รวมถึงเหงื่อเนี่ย ชุ่มเต็มเต็มเสื้อเลยนะครับ แต่เสื้อเนี้ยสามารถระบายได้ดีนะครับ แล้วก็ซับได้นะครับ อ่านะ ก็เป็นเสื้อของ Dogecoin นะครับ หนึ่งดอลลาร์ เห็นไหม ถือว่าเป็น เหรียญโปรดของผมเหมือนกันนะครับ Dogecoin ก็ท่านใดสนใจแจกฟรีนะครับ แต่มีเงื่อนไขอยู่ นะครับ คือหนึ่งคือ คุณเนี่ย ก็ สามารถที่จะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ นะครับ มาที่กลุ่ม Mission New Moon VIP และท่านใดอยากที่จะได้ของรางวัลนะครับ ก็ต้องทำหนึ่งคือสมัครกระดาน OKX นะครับ อาจจะใช้ ไอ ดี อื่นหรืออีเมลอื่นก็ได้ นะครับ ในการสมัครเพิ่มผ่าน ผ่านลิงก์ของผมนะครับ ผมจะมีระบบในการตรวจสอบอยู่ แล้วก็อย่างที่สองคือสามารถที่จะใช้ในเรื่องของ ของนั่นได้นะครับ ของตัวของ OKX ได้นะครับ ก็สามารถตรวจสอบได้ รวมถึง อย่างที่สามนะครับ อย่างน้อยคุณต้องมียอดในการฝากประมาณสักสิบ หรือสิบห้าดอล ก็สามารถที่จะรับของรางวัลได้ ก็จะมีการเช็คนะครับ เพราะผมมีระบบหลังบ้านที่สามารถเช็คได้อยู่ นะครับ ก็สามารถเข้ามาใน ในกลุ่ม Mission New Moon VIP ก็ได้นะครับ หรือเป็นกลุ่ม OKX ก็ได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้อยู่ ถ้าสนใจก็แนะนำนะครับ เข้ามาพูดคุยกัน นะ รวมถึงการ stake เนี่ย ก็มีหลายเหรียญที่ผมสนใจอย่าง BTC Shiba นะครับ บางตัวก็ อย่าง Shiba เนี่ยดอกเบี้ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมจาก ดอกเบี้ยคงเดิมอ่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ โบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวของ PEPE นะครับร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มต้นอาจจะแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มี rate ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ BTC ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่ระยะวันและเวลา โอเค ข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้นะครับ เกี่ยวกับดัน โอ เค เอ็กซ์ เรามาเข้าเรื่องก่อนเลยแล้วกันนะครับ มีหลายคนถามว่า ไอ้ Bitcoin Spot ETF คืออะไร นะครับ ซึ่งเราได้บอกไปใน ช่อง ที่หนึ่งนะครับ ช่อง Coin New Moon นะครับ เรื่องเกี่ยวกับ วันนี้ ทางคุณ Larry Fink นะครับ ซี อี โอ ของ BlackRock เนี่ยออกมาว่าเป็นข่าว FUD นะครับ ว่าทาง เซกเนี่ยจะอนุมัติ Bitcoin Spot ETF ผ่าน อันนี้เป็นข่าว FUD จริงๆ คือยังไม่ถึงเวลา นะครับ Larry Fink ออกมา ออกมา confirm เลยนะครับ ว่ายังไม่ถึงเวลานี้เป็นข่าวหลอกนะครับ แต่ทุกคนตื่นกลัวแล้ว ตื่นเต้นด้วยนะครับ บอกเฮ้ย ทาง เอ็กซ์ อี ซี เนี่ยหรือ เซก นะครับ ไม่มีการ ยื่นอุทธรณ์นะครับ ในศาลเรื่องเกี่ยวกับ ไอ้เรื่องของ Grayscale นะครับ ที่เป็นคดีความตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ที่ Grayscale ยื่นก่อน ยื่นก่อน BlackRock ยื่นก่อน VanEck นะครับ ในรอบที่แล้วในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วไม่ผ่าน แล้วไปฟ้องศาลนะครับ ศาลก็เลยต้องพิจารณาคดีมาให้คุณแกรี่เกนเซอร์ในการพิจารณานะครับว่า คุณจะต้องมีการพิจารณาตามข้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ขอให้ Grayscale เนี่ยเป็นหนึ่งในการตัดสินใจของคุณ ฉะนั้นไม่ยื่นอุทธรณ์แปลว่า Grayscale ต้องให้ Grayscale ผ่านแน่ แต่ระยะเวลาเมื่อไหร่ไม่รู้ ซึ่งมันจะมีอยู่สองช่วงเวลาที่นักวิเคราะห์บอกคือเดือนนี้นะครับ กับเดือนหน้า อ่ะ ไม่ใช่เดือนหน้านะครับ เดือนมกราคม สองเดือน สองช่วงเวลานะครับ ซึ่งเราไปกะเกณฑ์เรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยด้วย ถ้าในกรณีที่หนึ่งพฤศจิกาไม่มีการขึ้น อาจจะมีการ ปล่อย ไอ้กองทุนเนี่ยให้แอปพูฟหรือผ่านออกมาเร็วนะครับ อันนี้เป็นทฤษฎีของผม แล้วก็ถ้าในกรณีที่ปลายปีนี้มีการขึ้นดอกตลอด นะครับ จนถึงปลายปีนะครับ ก็จะไปแอปพูฟอีกทีคือมกราคม นะครับ ซึ่งเราก็ต้องดูกัน หลายคนถามนะครับ เรื่องของ Bitcoin Spot ETF คืออะไรนะครับ มันคืออ่ากองทุนตัวหนึ่งนะครับ ที่ทำให้หน่วยงานหรือว่าภาคส่วนของธุรกิจนะ นะครับ อย่างเช่นพวกธนาคารหรือนักลงทุนสถาบันต่างๆเนี่ย ไปยื่นขอต่ออนุมัติต่อกลต.นะครับ เพื่อจะสามารถทำให้หน่วยงานพวกนี้ เขาสามารถที่จะสะสม Bitcoin ที่เป็นตัวเหรียญได้ นะครับ ก็ต้องเป็น องค์กรที่มีเส้นใหญ่เนาะในระยะแรกนะครับ อย่าง BlackRock เนี่ยเป็นพวกสถาบันการเงินขนาดใหญ่ อนุมัติให้ผ่านขนาดนั้นคือมันต้องมีเม็ดเงินมหาศาลนะครับ ฉะนั้น สรุปง่ายๆก็คือเป็นเหมือนกับใบขออนุญาตนะครับ เพื่อจะทำให้องค์กรตัวเองเนี่ย สามารถสะสม BTC ได้ เพราะ BTC ใน ก่อนหน้านี้นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ มันเป็นสิ่งที่ ผิดกฎหมายถ้าใครมีการสะสมนะครับ โดยเฉพาะองค์กรหรือบริษัทเนี่ยไม่มีใบอนุญาตห้ามถือ Bitcoin นะครับ ยกเว้นจะเป็นชื่อของรายบุคคล อันนี้พอได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นองค์กรใหญ่ๆ ถือว่าผิดกฎหมายนะครับ เขาต้องขอใบอนุญาตก่อน คนที่ผ่านได้คือต้องขอใบอนุญาตนะครับ ไม่งั้นจะจะมีองค์กรอะไร มาก็ไม่รู้นะครับ ไม่ไม่รู้ว่าเป็นสแกมหรือเปล่ามาหลอกลวงอะไรอย่างนี้ นะ อธิบายง่ายๆนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ผมอธิบายไปนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin Spot ETF เนี่ย ที่ทำให้ราคาของ Bitcoin ขึ้นมาถึง สามหมื่น ดอลลาร์ แล้วตกลงไป สองหมื่นแปดพัน อีกรอบหนึ่งนะครับ เนื่องจากข่าวฝัด จริงๆมันจะมีข่าวเรื่องของ Larry Fink หนึ่งเรื่อง แล้วข่าวเรื่องของที่มาเนี่ยมาจาก Wall Street Journal นะครับ ก็สหรัฐเปิดเผยว่าตอนนี้เขาถือครอง Bitcoin ประมาณ ห้าพัน ล้านดอลลาร์นะครับ ที่ได้ยึดมาจาก จากชุมชนโจรนะกัน ผมเรียกว่าอย่างนี้คือเป็นพวกที่ อ่า เป็นบริษัทหรือเป็นองค์กรที่ ถือ Bitcoin เพื่อฟอกเงิน นะครับ เป็นพวกธุรกิจสีดำสีเทาอะไรต่างๆนะครับ ทางนั้นสหรัฐทำการยึดมา อันนี้เป็นข่าวที่ทำให้ราคาของ BTC ร่วงลงนะครับ จาก สามหมื่น มา สองหมื่นแปดพัน ทำไมถึงร่วงลงเร็วนะครับ ไอ้ส่วนเนี้ย ข้อสมมุติฐานของผมเนี่ย ผมคิดว่า เรื่องของ Bitcoin Spot ETF ไม่ใช่ไม้หลัก นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ไม้หลักใน ในช่วงก่อนที่จะมีการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นี้ นะครับ เป็นไม้รอง นะครับ หรือเรียกว่าเป็นการกาวอ่ะจาก จากวาฬหรือชุมชนของคริปโตนะครับ โดยเฉพาะชุมชนของ Bitcoin เป็นการกาวนะครับ เพื่อทำให้เกิดการ liquidate นะครับ หมายถึงการล้างไพ่ ล้าง ไอตัวของ ล้างพอร์ตนะครับ ใครที่เล่นฟิวเจอร์ นะครับ แล้วแทง ฝั่ง short เนี่ย เสียหมด นะครับ ซึ่ง เป็นจำนวนที่เยอะมากนะครับ ลองเข้าไปดูรายละเอียดใน ในคลิปชีบะของผมก็ได้ ผมให้รายละเอียดประมาณนี้ เอาอันนี้เอาแค่คอนเซ็ปต์นะครับ เป็นอย่างนี้ ฉะนั้น Bitcoin เนี่ยจะทรงอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน แน่ จนกว่าก่อนจะประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี ทำไมนะครับ เพราะ ข่าวนี้เป็นไม้รอง ข่าวที่เป็นไม้หลักจริงๆ ผมยังเชื่ออยู่ว่าจำเป็นเรื่องของ VanEck เรื่องของ Ethereum Furture ETF นะครับ คือ คือตัวเนี้ย ถ้ามีการ approve แม้แต่คุณไมค์แมกกอน นะครับ ที่เป็น นักวิเคราะห์สินค้าโภคภัณฑ์นะครับ แล้วก็เป็นคนนักวิเคราะห์อาวุโสด้วยของบูมเบิร์ก นะครับ เขาก็ออกมาบอกนะว่า เรื่องของไอ Ethereum Furture ETF เนี่ย จะทำให้ราคาของ Ethereum เนี่ย มีการขยับตัวดีขึ้น แต่มันจะเป็นช่วงเวลาที่นิดเดียวนะครับ แต่ระยะยาวเนี่ย ราคาของ ETH เนี่ยจะถดถอยลง นะครับ เขาดูจากกราฟอะไรก็แล้วแต่ทั้งสัปดาห์รายเดือนรายวัน นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นไปได้ เพราะช่วงนี้มันมีสงครามนะครับ นั้น ราคาจะถดถอยลงแน่ๆ นะครับ และไอการถดถอยพวกนี้ มันก็จะนำมาสู่ในเรื่องของ การเข้าสู่สภาวะที่ จะใกล้ตลาดกระทิงกับ halving รวมถึงบวกถึงสงครามด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของเอลนิโญ ที่กำลังจะมา ก็เป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับ ว่าในช่วง เอฟ โอ เอ็ม ซี เนี่ย จริงๆเนี่ยทางคุณแกรี่เขาต้องให้ผ่านวันที่ สิบสอง แล้ว นะครับ แต่ผมคาดว่าน่าจะพฤหัสนี้หรือพฤหัสหน้า นะครับ ก่อนวันที่หนึ่งพฤศจิกายน นะครับ หรืออาจจะเป็นจันทร์หรืออังคารหน้าก็ได้ นะครับ คือให้ Bitcoin วิ่งไปสักพักหนึ่งก่อน เราค่อยดัม Bitcoin ครั้งใหญ่ลงนะครับ เราค่อยๆซึมลง เพื่อจะไปเติมเหรียญ ALTCOIN แต่ผมก็ต้องบอกว่าต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเล่นสั้น ของวาฬนะครับ เพราะว่าเงินพวกนี้ มันจะเอาไปสู่เรื่องของสงคราม นะครับ อเมริกาเนี่ย เรื่องของสงครามเนี่ยมันแน่อยู่แล้ว นะครับ เขาทำมาตลอดอยู่แล้ว ก็เอาไว้ประมาณนี้ นะครับ ก็ผมหวังเหมือนกันนะครับ ว่าลูน่าเนี่ย ราคาน่าจะไปด้วย นะครับ ช่วงนี้ดูเหมือนมีการกล่าวข่าวมาดีมากๆเลย นะครับ อาจจะปรับขึ้นถึง ห้าสิบถึงสองร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดไว้ประมาณนี้นะครับ เพราะว่า ผมว่าไปไม่ไกลมันสงครามแน่นะครับ ใครคิดว่าจะไปหนึ่งดอลลาร์เนี่ย ผมยังไม่ไม่ confirm ต้องรอ สงครามของอิสราเอลชัดเจนก่อน ซึ่งเดี๋ยวผมจะไปทำในคลิปหน้านะครับ ว่าจะมีความชัดเจนยังไง นะครับ แล้วสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีกลุ่ม Mission New Moon VIP นะครับ แล้วก็ฝากกระดาน โอ เค เอ็กซ์ ไว้ด้วยละกัน แล้วสำหรับวันนี้ขอให้หนึ่งเรื่องเล่า หนึ่งความมั่งคั่งนะครับ เป็นบันไดสู่ความมั่งคั่งสำหรับคุณ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
อีกหนึ่งกระดานที่ผมแนะนำที่ให้ดอกสูงนะครับ อย่างเช่น PEPE อย่างกระดาน OKX นะ ซึ่งอันเนี้ยดอกนะครับรายวันอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งดอกสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับเงื่อนไข แต่ระยะเวลาแต่ละตัวนะครับสำหรับกระดาน OKX ก็ถือว่าเป็นกระดานไม่เลวเลยที่จะเข้ามาใช้บริการและกระจายความเสี่ยง